บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง เกิดเป็นหนอนเกิดเป็นเทวดา และมีคนส่ง มีคนแก้
ซึ่งมันเป็นนิสัยที่ เข้ามา จะทำให้ธรรมเนี่ย คือจะทำให้คนที่มองเห็นธรรมเนี่ยกลายเป็นเสื่อมศรัทธาธรรม แปลว่าความไม่เชื่อ เออถ้าคนเรียนคนอ่านคนท่องคนบ่นมานั่งหลับเออยังอยู่ในลักษณะที่เรียกว่ายังไม่ถึงธรรม ยังไม่มีแสงธรรม เอ๊ะแต่คนมีอัตโนมัติแสงของธรรมแล้วต้องแสงอโนมาตแล้วทำไมถึงหลับ เนี่ย ที่บอกว่าหนักใจ หนักใจกลัวว่าพวกเรานี่จะรับธรรมกันไม่ไหว กลัวจะประคองธรรมโลกุตระกันไม่ไม่ยืดยาวเท่าที่ควร แล้วความไม่เข้าใจ เนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่หลวงอาหนักใจมากที่สุดเลย ที่เรียกว่าทำจะงอนขาทำจะงงเงงงเงงก็สิ อย่างน้อยๆตัวตัวเองละ จะเป็นผู้ที่ไกลธรรม ปฏิกิริยาของผู้ที่ได้อัตโนมัติ จะสะท้อนไปถึงคนที่มองดู คือมองดูบุคคลผู้บรรลุธรรม ตอนนี้ธรรมนี่ก็พยายามขยายพยายามชี้แจงเหตุผลสิ่งต่างๆให้ผู้ที่กำลังดูธรรม มีความเข้าใจ ชี้แจงไม่ได้เหตุผลยังไงแต่พฤติกรรมของคนที่ต้องแสงธรรมไม่เป็นไปอย่างนั้นไปแล้ว จึงทำให้เกิดเป็นการหนักใจขึ้น แต่เราก็ต้องใช้ความเพียรของตนเองเอ๊ะเขาทำไมรู้ได้ล่ะ เขาก็ปฏิบัติธรรมไอ้เราก็ปฏิบัติธรรมทำไมเขารู้ได้ อ้าวเขารู้ปล่อยให้เขารู้ไปก่อนไอ้เราจะไม่รู้ทำให้รู้ให้ได้ วันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ต้องรู้พรุ่งนี้ไม่รู้ปรืนต้องรู้ เดือนนี้ไม่รู้เดือนหน้ามันต้องรู้ ปีหน้าไม่รู้ปีโน้นมันต้องรู้ชาตินี้ไม่รู้ชาติหน้ามันต้องรู้มันต้องรู้จนได้นะ นี่เขาเรียกว่าความเพียรที่จะทำให้รู้ อย่าไปรู้โดยที่ตนเองยังทำไม่ได้ มันก็จะไม่เกิดเป็นประโยชน์ ในการประคองจิต คงจะ มีความเข้าใจนะ ทั้งพระทั้งสามเณรแม่ชีญาติโยม พอที่จะได้มีสติเรียบเรียงขึ้น เล็กๆน้อยๆ พระเจ้าจะดูบอกว่า เรามันจะเป็นเด็กผมแก่ ยังไม่รู้จักวังหน้าวังหลัง คือยังไม่รู้จักที่มาที่ไป มันก็เลยกลายเป็นเด็กผมแก่วิ่งเล่น มันปักไปไปมาอยู่ในโลก มันเปลี่ยนสังขารไม่ใช่เฉยหรอกนะ ใจเราเนี่ยมันไม่ได้แก่ไปตามสังขารหรอก สังขารมันแก่ไปเรื่อย นะทนอยู่ไม่ไหวแล้วสังขารเนี่ย มันคำว่าเจริญของสังขารเนี่ย เกิดขึ้นมาในครรภ์แล้วนะออกจากครรภ์มาแล้วมันก็เจริญเติบโตของมันไปตามวาระ จากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็กระทั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสื่อมตามันเสื่อมให้เราเห็น หนังเหี่ยวหนังย่นฟันหัก ผมหงอกอะไรต่างๆมันก็วางมันไปตามเรื่องตามราวตามธรรมชาติ แต่จิตเราก็ยังชอบเล่นเล่นอยู่กับอะไร ก็เล่นอยู่กับอารมณ์และตัวกระทำเดิมไปเลย เกิดขึ้นมาก็มาเล่นอีกเล่นขายของกันอีก ผัดกันหัวเราะผัดกันหน้าบึ้งหน้าตึงผัดกันทะเลาะผัดกันตีผัดกันฆ่าผัดกันข่มเหงอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราก็มาคับแค้นใจกันทำมาสมหวังไม่สมหวังอยู่ เนี่ยพระเจ้าจึงบอกว่าเด็กผมแก่ คือไม่โตขึ้น จน เนี่ยวัตดีมารนะจะบทบาท จะบทบาทของอารมณ์ตัวกระทำเขารู้ว่าหลักธรรมโลกุตระเนี่ยเกิดขึ้นในโลก เขาก็สั่งผู้บงการสั่งลูกน้องรุ่น ทับหน้าเขามาก่อนเลย นะคือหนึ่ง ไอ้ตัวง่วง สองไอ้ตัวฟุ้งซ่าน สามไอ้ตัวทะเยอทะยานบอกไปดิ ไปดูคนเขาทำกายแก่กันดิ ไปดูจิตของคนที่กำลังทำกายแก่อยู่ในโลกุตระ ดูที่ว่าใครจะทำได้ อย่าให้พลาดไปนะ คอยสกัดไว้อย่าให้พลาด พาไม่ดีก็พากลับบ้านเรามา แต่เขาก็ยังใช้ชื่อว่า อ่าเป็นผู้บอกให้รู้ด้วย เขาบอกว่าถ้าดีก็จะถวายไตรจีวร ถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็จะทำให้ร้อนและแปรปรวน ไอ้คำว่าถวายจีวรของเขาที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้ถวายผ้าแพรจีวรแพรหรือจีวรอะไรที่ในร้านในตลาดนั่นหรอก อย่าไปคิดว่างั้นไม่ใช่คิดว่าโยมเขาจะมาถวายไอ้จีวรแพรจีวรเม็ดลินหรือจีวรป่านอะไรอย่างนั้นหรอกนะ ไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าถวายไตรจีวรนี่เขาหมายถึงลักษณะถวายองค์รัตนะหนึ่งนะ ถ้าดีจะถวายให้เป็นของรัตนะ อยู่ในถิ่นรัตนะ ถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็จะพา พากลับไปบ้าน กลับไปกินไปนอนกลับไปเกิดไปตายเหมือนเดิม แต่นี้เผลออะไรเผลออารมณ์มาสิ เผลออารมณ์เมื่อไหร่ก็จะกลับไปกินไปนอนเหมือนเดิม ไอ้เรื่องไตรจีวรไม่ต้องพูดถึง เพราะอะไรเพราะสติไม่ตั้งมั่นนี่ ไม่ตั้งมั่นที่จะถึงองค์รัตนะนี่ เขาก็พาไป เดี๋ยวออกพรรษานี่ก็คงจะพาไปหลายองค์ เดี๋ยวก็พาไปแล้ว ในขณะนี้ก็เตรียมท่าแล้ว เตรียมตัวที่จะไปอยู่แล้ว นี่จะนี่ขนาดในหลักธรรมของเรานะรู้เรื่องกรรมเรื่องที่มาที่ไปนะ ยังเตรียมท่ากันไปเลย ถ้าข้างนอกไม่ต้องพูดถึงเลยเราไม่ต้องเกงเหลืองแม่ป่านเนี่ย นะ ทำไมลุงอาจึงพูดถึงว่าลุงอาเคยบวชพระประเพณีมา พอเดือนสิบนี่เราเป็นกางเกงเหลืองเลย เวลาจะออกพรรษาทั้งปีโอ้ยนอนนับมันนับคืนนับชั่วโมงเลย พอออกพรรษาน้ำแม่ตั้งขันน้ำมนต์เป็นแถวยืดเลย นี่มันเป็นอย่างนั้น นะเรื่องหลักธรรมหลักนี้กับเรื่องหลักธรรมข้างนอก มันก็ทำอย่างเดียวกันแต่ว่าทำข้างนอกมันทำที่คนที่เขารู้แล้ว พระอรหันต์ที่ท่านรู้แล้วนะท่านปรารภขึ้น แต่นี้เอาคนที่ยังไม่รู้เนี่ยไปปรารภมันก็เลยคนไม่รู้ไปปรารภธรรม ก็เลยกลายเป็นคนที่ไปเรียนธรรมเรียนกันไปเรียนกันมาก็ดูสิ ไปเรียนหาลาภหายศหากระตุกหาผ้ายานหาเครื่องรางของขลัง นะไปนั่งอยู่ในดงในป่าในเขานึกว่าจะไปนั่งวิปัสสนามองดูอารมณ์หรือตัวกระทำเอากลับไปนั่งปลุกเสกไอ้รักไอยมที่พึ่งที่พังอะไรนะยุ่งไปหมดนะ ดีไม่ดีก็ไปนั่งเป็นนักรถนะให้หงให้หวยเข้าไป เก่งไปมั่ง บางทีก็เล่าความฝันให้เขาฟังมั่งบางทีก็ให้ตรงเดไปบ้าง เผื่อคนไหนคนนี้มันถูกมันจะได้เอาขนมให้กิน เนี่ยเป็นอย่างนั้น ไอ้เรื่องที่จะไปนั่ง อยู่ในที่สงบเพ่ง อารมณ์เพ่งตัวกระทำอะไรอย่างนี้เพื่อจะปลดเรื่องอารมณ์เรื่องตัวกระทำแหมมันมีน้อยเหลือเกินนะ สิ่งเหล่านี้นะ ไม่ค่อยจะมันไม่ค่อยจะจะมีมากเท่าไหร่หรอก อะไรอย่างเงี้ย ได้เครื่องรางของขลังจากเขาที่เดินไปใช้ที่ไหนอ่ะ ได้เอาขี้เข้าไปเลยเอาขี้ขยะไปไว้ในบ้าน คิดว่าเป็นมงคลจะใช้กลายเป็นขี้ขยะ ซึ่งมันไม่ใช่วิสัยของพระที่เขาจะไปให้แบบนี้ พระที่เขาเดินธุดงค์ไปนี่เขาไปให้สติธรรมไปให้ธรรมะไปให้รู้จักกรรมรู้จักบุญกุศล รู้จักปรับปรับปรุงการกระทำของตนความเป็นมนุษย์ของตนอะไรนั้นเขาเรียกว่าให้ของดี เขาไปให้กระตุกให้พยานให้ที่พึ่งที่พังแม่กราบโอ้โหสุดหัวสุดหางเลยอะไรนี้นะคือความเคารพอย่างสุดซึ้ง นั่นแหละพระเจ้าบอกว่าได้ขี้ไปแล้วได้ขี้ขยะไปไว้ในบ้านมันจะได้เต็มหิ้งอะเต็มหิ้งไปหมดเลย นะข้างฝาก็เต็มไปหมด ทั้งผ้าทั้งรูปทั้งกระตุดทั้งผ้ายันทั้งเหรียญโอ้โหไม่รู้จะไว้ยังไงกันเลยเรียกว่าของดีเต็มเต็มบ้านเลยอะไร แต่ภายในจิตไม่มีดีอะไรเลยบ้านยังเหลืองเมืองแตก หันหน้าก็ไม่ติดสามีภรรยาลูกหลานเหลนหันหน้าก็ไม่ติด กระทบกันไม่ได้เลย ทั้งๆที่ ทั้งๆที่ก็เคยไปวัดไปวานะไปหาของดีจากพระต่างๆมาแต่ก็มองหน้าก็ไม่ติด กระทบสายตาก็ไม่ได้ มันเกิดจากเรื่องอะไร มันเกิดจากเรื่องที่ตนเองไม่มีสติธรรมเข้าไปคุมสติของตนจริงๆมันจึงเกิดเป็นลักษณะแบบ นี้อาก็มาพูด มาพูดบรรยายหรือว่ามาชวน ชวนให้รู้จักให้รู้จักคิดให้รู้จักสิ่งผิดสิ่งถูก เราก็จะได้ปรับปรุงความคิดนึกสติปัญญาของตนให้มันถูก ไอ้สิ่งผิดแล้วก็เลิกกันไป สิ่งถูกแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเจริญขึ้น ยังไงยังไงก็ทรงความเป็นมนุษย์ของเราไว้ก็ยังดี อย่าให้ความเป็นมนุษย์มันเสื่อมลงไปถึงถึงขนาดไปได้สังขารสัตว์หรือตกนรก มันจะวิปโยคก็ยิ่งกับความเป็นมนุษย์อีก เราจะทรงความเป็นมนุษย์มาให้ดีมันก็ต้องทรงกันด้วยศีล ศีลสมาธิปัญญา การเอื้อเฟื้อในการบำเพ็ญบุญหรือบารมีขึ้น หรือให้มันสูงจากมนุษย์ไปก็เป็นอินทร์พรหมเทวาไปอย่างนั้นอ่ะมันก็ยังดี หรือจะให้สูงไปกว่าอินทร์พรหมเทวาไปถึงพระนิพพานก็ยิ่งดีใหญ่เลย ให้มันดีขึ้นไปอย่างนั้นอย่าให้มันทรุดลงไป อย่าให้มันต่ำลงต่ำลงจนกลายเป็นจำตนไม่ได้ จนถึงขนาดนรกหรือสัตว์อะไรอย่างนั้น มันจะยิ่งจะน่าน่าสงสารมากยิ่งขึ้น นี่แหละสติธรรมเขาถึงบอกมาประคองจิตคน คนเราถ้าไม่มีสติธรรมไม่มีอะไรประคองจิต คือประคองจิตนี่หมายความมาประคองความประพฤติของตน เพราะถ้ามีธรรมะแล้วมันก็ประคองได้ ห่วงของกาย พูดถึงห่วงของกายให้ฟังเล็กๆน้อยๆ และยังจะต้องเข้าถึงห่วงที่สอง ห่วงโลกเวียนว่าย นี่เนี่ยไปไปมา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 ไปไป เรียกว่าโลกเวียนว่าย เดินเยี่ยมเดินลักเดินทาง รักก็ไปหาเขา เกลียดก็ไปหาเขา ไอ้ที่เกลียดไปหาเขาเนี่ยเกลียดไปทำร้ายเขา ไปตีเขาไปฆ่าเขาไปทำร้ายเขา ทั้งตัวรักตัวเกลียดมันก็พาเราไปหาเขาทั้งนั้น ตัวรักมันก็พาไปยิ้มแย้มแจ่มใส เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตัวชังไอ้ไอ้ไอ้ตัวเกลียดมันก็พาไป พาไปหาเหมือนกันพาไปหาความเดือดร้อนทะเลาะเบาะแว้ง ตบตีข่มเหงรังแก นี่นะเขาเรียกว่าโลกเวียนว่าย คำว่าโลกเวียนว่ายก็หมายถึงอารมณ์นั่นเอง อารมณ์ที่เรายินดีอยู่ ตัวรักตัวชังนั่นแหละมันพาเราเวียนว่ายชอบไม่ชอบ ตอนนั้นเราจะตัดไอ้ไอ้ไอ้ตัวเวียนว่ายเนี่ยมันก็ต้องตัดไปอยู่ในทางเส้นนี้ อยู่ในทางของธรรมะนี่ คือไม่ให้มันมีสติ ไปหลงมากนัก หรือไปเวียนว่ายกันมากหรือไปคล้องกรรมกันมากอะไรอย่างนี้ แต่ในด้านของอารมณ์ที่เขาเรียกว่าตัดอารมณ์ ผมบอกว่าใครหนอเคี่ยวเข็นให้เราสร้างเวรอยู่เนืองๆสร้างเวรสร้างกรรมให้ใคร ถ้านั่งคิดนั่งลงนั่งคิด จนท่านเข้าถึงคำว่ารู้ รู้ที่มาของภาพสีและแสง ท่านเห็นแล้วตำแหน่งของแสงนี่มันเป็นตำแหน่งหลุดพ้นจากโลก สีนี่มันยังไม่หลุดพ้น ยิ่งภาพมันยังไม่ยังไม่เข้ายังยังอยู่ในชั้นที่หนึ่งเลย เพียงเรารู้จักแต่กายของเรากายเขากายเราเนี่ย มันก็เรียกว่าชั้นที่หนึ่ง ที่เราเห็นภาพ แต่เรายังไม่เห็นสี เห็นสีแล้วก็ยังไม่ยังไม่สิ้นสุด แต่รู้รู้จักตำแหน่งของสีที่มาของภาพ จากภาพไปจากภาพไปถึงสีจากสีไปถึงแสงนี่แหละเขาเรียกว่ารู้จักต้นตอตำแหน่งของเกิดแก่เจ็บตายชีวิตมนุษย์และสัตว์ เขาก็ไปหยุดกันตรงนี้ นะเราจึงเห็นไง เห็นพระพุทธเจ้าเป็นรัศมีเป็นแสงสีเป็นเป็นสายรุ้งเลยนะ ประกายสายรุ้ง เจ็ดสีเจ็ดแสงประดับประดา เป็นแก้วรัตนะตงาน อยู่ในท่ามกลางของอัครสาวก นั่นแหละเขาเรียกว่าสิ้นสุดตำแหน่ง ของคำว่าอารมณ์และตัวกระทำ ธรรมหลักนี้เขาจึงบอกว่านะที่พูดให้ฟังเมื่อคืนว่า ตัวพูดจืด ตัวกระทำไม่จืด ตัวศึกษาตัวค้นคว้าตัวทำความเข้าใจ ในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งทางภายนอกภายในเนี่ยเขาเรียกว่าไม่จืด ไม่จืดเนี่ยเขาแปลว่าดี เจริญขึ้น ดีขึ้นเจริญขึ้น คิดว่ารู้รู้แจ้งเห็นจริง แต่มันก็ต้องอาศัยกันไปอย่างนี้นะ เพื่อประคับประคองกันไป จึงจึงเราต้องมีคำว่าอาจารย์นอกอาจารย์ใน ถึงอาจารย์ในอ้าวหน้าที่อาจารย์ในก็ให้คำสอน ถึงอาจารย์นอกอ้าวอาจารย์นอกก็ชี้แนะแนวทาง เราประคับประคองกันไปอย่างนี้ แต่นี้ถ้ามันขาดทั้งอาจารย์นอกอาจารย์ในมันก็จบเลย กลายเป็นเรือไม่มีหางเสือเลย บอกว่าเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงที่จะนำให้เรามีธรรมหรือมีสติธรรม ยืนนี่ก็ไม่ใช่ยืนเฉยๆหรอก คือกายเรายืนเฉยๆแต่จิตเราไม่ได้เฉย จิตเราก็ต้องทำงานอยู่กับอารมณ์และตัวกระทำเพราะเรากำลังมาทำจิตให้มันพ้นอารมณ์ตัวกระทำเราก็ต้องศึกษาสิ่ง เพื่อจะมีโอกาสได้พบได้เห็นแสงสีสิ่งต่างๆมันก็เป็นโอกาสของเรา ท่านที่บอกหนทางไว้ให้แล้วอยากจะพบกับท่านต้องติดต่อแสงอโนมาตให้ได้ แล้วก็ได้แล้วก็เชื่อมให้สนิท ติดต่อแสงอโนมาตเพื่อจะชำระอารมณ์และตัวกระทำไม่ใช่ว่าติดต่อไว้เพื่อให้เราอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆจะไปรู้อะไร ก็รู้แต่ข้างนอกอีก รู้แต่ภาพข้างนอกอีก แต่นี่ไอ้สีข้างในปรากฏยังไงก็ไม่รู้อีก มันก็จำเป็นที่เราจะต้องเชื่อม เชื่อมโยงกับแสงอโนมาตเพื่อการศึกษา เราจะเปรียบเทียบก็เหมือน เหมือนกับว่าศูนย์กระจายคำสอนต่างๆเหมือนดาวเทียม ของอานี่ก็เหมือนกับอยู่ภาคพื้นดินนี่ก็ส่งข้อมูลไปหาดาวเทียม แล้วก็ให้ดาวเทียมส่งโคจรมาถึงจิตตนเองเรียกว่าจิตผู้รับ เหมือนกับเราเรียนวิทยาศาสตร์ไปในตัวเลยนะ แต่ในตัวของเรานี่มันเป็นวิทยาศาสตร์เลยมันเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ที่มันเป็นพวก เอ่อพวกคลื่นกระแสแสงสีต่างๆ มันเหมือนเครื่องรับเครื่องหนึ่งเหมือนกัน เหมือนจริงๆเลยล่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหมือนนะเหมือนเลยเหมือนเครื่องรับ เครื่องรับต่างๆก็กระจายออกมาจากคำว่าธาตุสี่ สิ่งเขาเรียกว่า เทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาความเจริญ กายของเรานี่ก็เรียกเป็นวิชาอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องอย่างหนึ่งเครื่องรับข้อมูลอย่างหนึ่งที่จะกระจายความเจริญขึ้น รู้เข้าใจก็สามารถจะพัฒนาให้เจริญขึ้น ถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจไอ้ประเทศมันก็อย่างอย่างที่เขาพูดว่าประเทศที่เจริญแล้วกับประเทศที่ที่ด้อยพัฒนาหรือประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาอะไรอย่างนั้นน่ะ คนที่เขามีวิชาการมีความรู้ สร้างสรรค์อะไรได้ เขาก็เจริญขึ้น คนที่ยังไม่รู้อะไรเลยมันก็ไม่รู้ว่าจะไปสร้างสรรค์ยังไงเพราะมันไม่มีวิชาความรู้ มันก็อยู่กินกันไป เหมือนอย่างที่หลวงอาเคยเดินธุดงค์ไปพบโยมเนี่ยอยู่ในป่า โยม ปีหนึ่งเนี่ยโยมมีโยมทำอะไรเนี่ยฉันก็ทำไร่เล็กๆน้อยๆกินไป ทำข้าวทำปลาเอาไว้เก็บกินไปนิดๆหน่อยๆเขาได้อยู่ไปปีๆ แล้วรายได้ของโยมได้ปีเท่าไหร่อย่างนี้ก็ ห้าสิบบาทร้อยบาทยังสูงโอ้โหเราก็ตกใจเลยปีหนึ่งได้ห้าสิบบาทร้อยบาทนะมาเทียบกับมาเทียบกับคนที่อยู่ข้างล่างนี่โอ้โหได้ก็เป็นหมื่นๆแสนนะ อยู่ในตรงนี้มันได้ร้อยบาทห้าสิบบาทเนี่ย แล้วทำมาหากินนะโยมจริงๆเนี่ยก็อยู่กินตรงเนี้ย หากบหาเขียดหานกหาหนูหาสัตว์ต่างๆกินไปมีอะไรก็กินกินไปอย่างเนี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป อ่านั่นแหละเขาเรียกว่าประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนา ก็อยู่ไปตามภาษาของคนที่ไม่ไม่รู้จักจะพัฒนาความเจริญ การอยู่การกิน การใช้ สิ่งต่างๆอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ทีนี้เราอยากจะเจริญใช่ไหมอยากจะเป็นผู้ที่เรียกว่าสร้างสรรค์ ความเจริญขึ้น เราก็ต้องพยายามติดต่อกับแสงอโนมาตเสียงสูงเสียงต่ำมาให้ดีๆเสียงธรรมะคำสอน ที่จะไปสร้างสรรค์ความเจริญให้เรา ที่เขาเรียกว่า ให้สติปัญญาก็เหมือนกับให้ถ้าเปรียบเทียบทางโลกเขาเรียกว่าให้เงินน่ะให้เงินไปพัฒนาประเทศ อย่างอย่างองค์พระอย่างองค์พระรัตนตรัยนี่เขาเรียกว่า ธนาคารโลก มีเงินมาก ประเทศไหนที่ยังไม่พัฒนาหรือกำลังกำลังจะพัฒนานี่ก็ไปกู้กิน ไปเขายืมหรือไปกู้อะไรอย่างเงี้ยนะเปรียบเทียบ แต่นี่พอเปรียบเทียบนะอย่าไปคิดว่าพระพุทธเจ้าจะมีเงินมีทองอะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าเคยมีอุบาสิกาบางองค์ไปพูด เดินธุดงค์ให้เดินจงกรมนี่ได้อะไรหลวงพ่อเขาจะให้เงิน ดันไปบอกกับโยมเขาอย่างไร ไอ้เราเปรียบเทียบให้ฟังดันบอกว่าหลวงพ่อจะให้เงินขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่ต้องโง่จริงๆเลย ไม่รู้จักคำเปรียบเทียบ เนี่ยเราอยากจะเป็นผู้ที่มีประเทศที่พัฒนาให้เจริญนะ เราก็ต้องเอาสติปัญญาหรือว่าเอาเงินที่เราได้ไปเนี่ย ไปพัฒนาให้ ให้มันเจริญขึ้นในประเทศของตนคือกายวาจาจิตเนี่ยเหมือนประเทศ สติปัญญานั้นก็เหมือนกับปัจจัย ที่จะไปปรับปรุงแก้ไขความประพฤติของตนเองให้เจริญขึ้น มันเป็นลักษณะแบบนั้น ทีนี้คนที่เขาเจริญแล้วล่ะไม่ต้องพัฒนาอะไรหรอก เทคโนโลยีเขาสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ในพลังงานต่างๆการกินการอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาสมบูรณ์เขาเรียกว่าผู้สำเร็จ อย่างองค์พระพุทธเจ้าเนี้ย องค์พระอรหันตสาวกเนี่ยเขาเรียกว่าประเทศที่พัฒนาเจริญแล้ว เห็นไหม นี่ก็เปรียบเทียบให้ฟัง เพราะนั้นเรามันยังอยู่ในภาวะที่กำลังพัฒนาหรือกำลังจะเริ่มต้นพัฒนาก็ต้องมีสติมีปัญญาเข้าใจ จะเปรียบเทียบหลักของโลก ให้ฟังอีกทีคำว่า วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาหรือว่าวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนา จะเปรียบเทียบให้ฟัง วิทยะก็แปลว่าความรู้นะ สไลยะ ดีชั่วทั้งหลาย เป็นสิ่งที่จะต้องคิดหรือค้น หรือว่าพยายามค้นคว้าออกมา เพื่อการปรับปรุงและแก้ไข ทีนี้ถ้าเรามายืนหลับตรงนี้เขาเรียกว่าประเทศที่ด้อยที่ด้อยพัฒนานะ เนี่ยองค์ไหนก็ช่างเราจะเป็นพระเป็นชีนะเป็นพระเป็นเณรเป็นแม่ชีเป็นญาติเป็นโยมที่ยืนหลับกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าประเทศที่ยังด้อยพัฒนา คือประเทศนี้ต้องต้องพยายามดูมากๆถ้าขืนปล่อยไม่ได้เดี๋ยวมันตีกันแหลกเลยประเทศเนี้ย ประเทศที่ด้อยพัฒนา อะไรมันจะตีแหลกอารมณ์มัน อารมณ์มันจะทำให้แหลกเลยมันจะทำให้เดือดร้อนมาก ตอนนี้ประเทศที่เขากำลังกำลังพัฒนาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าประเทศที่มีสติปัญญา ที่ยืนนิ่งๆกำลังปลงอารมณ์จกธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าประเทศที่กำลังพัฒนาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกเขามีแผนผังที่จะทำความเจริญอยู่แล้ว แต่นี้ประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนานี่จึงไม่ ต้องคอยสอดส่องมากๆต้องตั้งกรรมการไปตรวจสอบไปหาข้อมูลว่าประเทศนี้ทำไมจึงไม่มีการพัฒนาขาดดุลอะไรต่ออะไรสิ่งต่างๆมันก็ต้องหาทางช่วยเหลือ อยู่อย่างนั้น ก็เปรียบเทียบให้ฟังนะ เปรียบเทียบให้ฟังสิ่งต่างๆ หรือเราจะปล่อยให้ตัวเราเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาอยู่อย่างนั้นแล้วนะฮะ ยืนหัวหน้าคว่ำอย่างนั้นเลยนะ หัวทิ่มหัวต่ำเนี่ยประเทศอย่างเงี้ยมีไม่ดีเขาปล่อยนะ ปล่อยเลยปล่อยให้ให้อดอดอยากอยากตีรันปันแทงกันอยู่อย่างเงี้ยนะ ปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในจิตปล่อย ประเทศเหล่านี้ประเทศที่ที่ด้อยการพัฒนา หรือไม่ได้พัฒนาเนี่ยโดยมากมันจะอยู่ในป่าลึกๆแถบแอฟริกาโน่น หรืออย่างประเทศอย่าง ประเทศที่ไม่มีศึกการศึกษาอารยธรรมอะไรอย่างนี้ หรือว่าการแสวงหาทรัพยากรอุตสาหกรรมต่างๆเพื่อ การพัฒนาความเป็นอยู่อะไรอย่างนี้ หรือไม่มีวิชา มีความรู้ต่างๆก็จะเป็นประเทศที่ชอบหักล้างกันข่มเหงรังแกกัน หกศูนย์เขาเรียกว่าจะจะมีโอกาสแล้ว หนึ่งถึงเก้าจะมีโอกาสได้ศึกษาอย่างสมบูรณ์ถ้าศูนย์บวกศูนย์ไปได้ จิตเราจะตั้งอยู่ในธรรมมัชฌิมานั่นก็เรียกว่าศูนย์ อันนี้ศูนย์บนนะครับเป็นศูนย์เที่ยง จิตเราเป็นศูนย์เที่ยงชั่วขณะ ถ้าทำศูนย์เที่ยงในชั่วขณะก็สามารถจะหยุดจะรู้จักคำว่าพระ ที่เป็นศูนย์ธรรม เชื่อมกันได้แล้วหนึ่งสองสามถึงเก้า มันเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจ นี่บอกว่าวิทยาลัยทางอากาศ เรามีเครื่องรับที่ดี ถ้าเครื่องรับไม่ดีนี่แหมมันก็ยาก ติดต่อเครื่องรับให้ดีๆที่ จะทำ นะ นี่เขาบอกต้นทางให้แล้ว ทำจิตให้เป็นศูนย์เป็นมัชฌิมา เชื่อมโยงกับแสงอโนมาตให้ได้ ถ้าเราได้เราจะมีโอกาสเรียนรู้จักคำว่าหนึ่ง เนี่ยสิ่งนี้ลุงอาจะให้มีการพัฒนาแห่งความเจริญนะ เออ อยากเจริญเหรอ จะพาไปสู่ถิ่นที่เจริญ ที่เขาเรียกว่าเต็มไปด้วยอารยธรรม แห่งความเจริญสูงสุด ความเจริญชั้นสูงของธรรม เราจึงเรียกว่าพระอรหันต์นะเรา แต่เราก็ต้องไต่เต้ากันไปทีเล็กทีละน้อย จะมาทั่วตาทีเดียวถึงธรรมรู้จักธรรมไม่ได้หรอก คอย ทำจิตทำใจเข้า ตอนนี้ก็ให้ยืนทำจิตนะต้องหลับตาด้วย เรานี่มันพวก พวกครูทั้งนั้นนะนะพวกที่จะเป็นครูวันข้างหน้าที่จะไปให้บทเรียน นะแก่ชนรุ่นหลัง ที่จะตามเรามาเราก็ต้องศึกษาตำแหน่งของครูไว้ให้ดี มันก็ต้องมีศูนย์ของธรรม เป็นที่ตั้ง ทำจิตศูนย์ของโลกเป็นที่ตั้ง เขาเรียกว่าตั้งสติ ตั้งสติดีๆ อ่าเราลองฟังเสียง เราลองฟังเสียงของผู้ที่เขาเรียบเรียง อ่าปรมัตถธรรม คนคนนี้ไม่ช้าไม่นานนี่ก็คงจะเป็น เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเหมือนกัน มันคงไม่ช้าหรอก นะ เราลองฟังฟังดูสิ ฟังเขาสวดนะ ฟังเขาสวดปรมัตถธรรม เราลองฟังเขาสวดดูนะ สวดให้ชัดๆนะ ให้ชัดๆและให้เด็ดขาดเฉียบขาดในการสวด เราจะเอาลูกผู้หญิงสวด เป็นบทนำ เราฟังเสียงลูกผู้ชายบ้าง เสียงลูกผู้หญิงบ้าง เอา สวดให้เฉียบขาดเลยนะ อาท่านชาญลองสวดสิ สวดให้เฉียบขาดเลย อ่าแล้วเล็กด้วย อ่านิมนต์ทั้งสององค์เนี่ยสวดให้เฉียบขาดตรงนั้น เราลองฟังดูนะ เราทุกคนก็ได้ชื่อว่ากำลังจะพัฒนาให้มันเจริญทั้งนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าทำจิตให้มันเจริญขึ้นแต่ว่าจิตจะเจริญต้องจิต จิตที่รู้จักศูนย์กระจายของธรรม ไม่ใช่ว่าจิตที่เจริญจากการกระจายของตำรานะ